ข้อยบ่เคยได้จำยอมรับเมื่อก่อนคนนั้นเป็นคนบ่ดี ติดนั่นติดนี่จนไปโรงเรียนบ่ทันถ้าอยากจะกินก็ลินเอาถ้าอยากจะเมาก็ลินเลยนั่งซิวข้างทางว่ากูมัน
อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้มา รีวิวให้รอบดึกครับ ก่อนจะแพ็คส่งนะครับ อ่ามาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็เบื้องต้นถึงของถึงนะครับ ของจะส่งไปเป็นสองชิ้นนะครับ ตู้ซับหนึ่งแล้วก็ตู้กลางหนึ่งนะครับ ก็เมื่อมาถึงก็ จะมีกิ๊บล็อกด้านข้างนะครับ ก็ล็อกเข้าไปนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟเสียบจะเป็นปลั๊กถอดได้นะครับ เสียบ อันนี้ก็เสียบให้อยู่ เสียบปลั๊กก่อนเปิดนะครับ เสียบปลั๊กทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีให้ switching ได้อุ่นเครื่องนะครับ ส่วน speakon นะครับ speakon ก็ถอดไม่ยากนะครับ ดึงดึงตัวเงินสีเงินนะครับ ดึงถอยแล้วก็บิดซ้ายนะครับ ก็ออกนะครับ สังเกตมันจะมี เดือยเล็กกับเดือยใหญ่นะครับ พยายามเอาเดือยสีเงินให้ขึ้นด้านบนนะครับนี่ เวลาเสียบก็เสียบเข้าปกตินะครับ แล้วก็บิดขวานะครับ จะเดือยจะล็อกนะครับ พยายามให้พยายามให้เวลาล็อกแล้วพยายามให้หัว speakon มันบิดไปทางขวานะครับ ทั้งตู้กลางแล้วก็ตู้ซับนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ เพราะว่าบางทีถ้ามันถอยซ้ายมันจะไม่มีการต่อนะครับ มันจะเกิดการต่อ มันจะไม่ต่อกัน อ่า ส่วนฝาเล็กนะครับ เป็นฝาที่สำหรับไว้ต่อแบตเตอรี่นะครับ ก็เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ หางปลาเบอร์สิบตามสีเลยแดงบวกดำลบนะครับ นี่นะครับ จะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับทำหางปลาแล้วก็เอาแหวนออก หางปลาย้ำหางปลาใส่สายนะครับ สายแบต แล้วก็ขันเข้า แล้วก็ต่อเข้ากับแบตเตอรี่รถยนต์ได้เลยนะครับ ในกรณีไม่ใช้ไฟบ้าน หรือยกขึ้นเล่นหลังรถนะครับ นี่ใช้มือเดียวก็จะลำบากนิดนึงนะครับ อีกมือหนึ่งถือกล้อง ด้านหลังก็เป็น power ให้สองตัวนะครับ ขับกลางขับซับ แล้วก็พัดลมระบาย นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ก็ถ้าเราเสียบปลั๊กแล้วเราก็จะมาดูนะครับ สถานะก็จะเป็น อ่าบอกโวลต์นะครับ สิบสี่จุดห้า อ่าสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวแรกจะเป็นสวิตช์ไฟ สวิตช์ตัวที่สองจะเป็นสวิตช์เครื่องเล่นนะครับ อ่าตัวนี้เป็นปี ปีควบคุมปีหลักนะครับ ก็ปรับ ปรับไปกลางๆไปให้หมดนะครับ ที่จะเล่นก็มีแค่สองปุ่มนะครับ ก็มีแค่ปุ่มเสียงกลางกับปุ่มเสียงซับนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นปีไมค์บลูทูธนะครับ ก็เสียบไมค์แล้วก็เร่งเสียงพูดได้เลย ตัวนี้ก็ปรับทุ่มแหลมของไมค์นะครับ ติดถนนใหญ่นะครับ เสียงรถค่อนข้างมีนิดนึง ปรับปรับทุ้มปรับแหลมของไมค์แล้วก็อันนี้ปรับเอฟเฟกต์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเอาขึ้นเกณฑ์เที่ยงไว้เลยนะครับ มันจะเป็น volume main รวมนะครับ เอามากไปก็ไม่ดีเสียงแตกพร่า เอาน้อยไปก็ได้เร่ง pre เยอะนะครับ ก็ตั้งให้เที่ยงนะครับ ตั้งเกณฑ์เที่ยงให้ ก็ประมาณนี้ครับ อ่าก็สวิตช์ไฟกับสวิตช์เครื่องเล่นแยกกันนะครับ เปิดปิดหรือไม่เปิดก็ได้ เปิดไฟก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดเสียงนะครับเครื่องเล่น สังเกตดูนะครับก่อนเปิดเปิดและปิดทุกครั้ง volume สองตัวนี้นะครับ volume สองตัวนี้ควรบิดลงนะครับ เพื่อไม่ให้มีเสียงออกที่ลำโพงตอนเปิดและตอนปิดนะครับ ก็เอาลงไว้นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์เครื่องเล่น ไฟติดนะครับ แล้วก็เอาโทรศัพท์ค้นหาบลูทูธได้เลยนะครับ จะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ พอดีแบตหมดลืมชาร์จไว้นะครับ ก็ไปหน้าบลูทูธเลยนะครับ โทรศัพท์แต่ละเครื่องก็จะมีโหมดบลูทูธนะครับ ก็เปิดเข้าไป ถ้าเรายังไม่เคยเชื่อมนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เจอเราก็ refresh ไปก่อน ชื่อบลูทูธจะเป็น เอ็ม เค แปดแปด นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ขึ้นแล้ว แล้วก็เชื่อมนะครับ พอดีรถผ่านเยอะ จับคู่ก็ขั้นเยอะนะครับ หน้าเชื่อมสำเร็จก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ไปที่หน้า YouTube หรือเราจะเปิดอะไรก็ได้นะครับ เพลง โทรศัพท์ผมจะเร่งไว้เนี่ยนะครับ เร่งไว้สุดแล้วถอยลงสักขีดสองขีดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นปีนะครับ เมื่อเราปรับปีได้พอดีเราค่อยเอาโทรศัพท์ไปเล่นนะครับ เดี๋ยวผมหาเพลงที่ไม่ค่อยมีลิขสิทธิ์เปิดแป๊บๆน่าจะได้อยู่ โอเค เปิด ก็วิธีเปิดฟังก็ไม่ยากครับ ก็เราอยากฟังเราเอากลางขึ้นก่อนนะครับ ว่าเราจะฟังระดับไหนเราค่อยเอาซับตามนะครับ มันจะได้ฟังง่ายนะครับ ถ้าเราเปิดซับก่อนแล้วกลางตามมันจะฟังยากนะครับ ก็แต่ละรุ่นแต่ละดอกจะมี limit ของมันนะครับ อ่านี้ก็จูนจูนไปให้ไม่ได้กักนะครับ ก็คือจูนให้เต็มไปเลย ก็เราก็พยายามสังเกตดูนะครับ เพราะว่าแต่ละเพลงมัน mix เบส mix เสียงมาไม่เท่ากันนะครับ เราก็พยายามสังเกตดูนะครับ ถ้าเสียงเริ่มแตกเบสเริ่มพลาดเราก็ควรลดนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เปิดเกินแล้วเกิดอาการไหม้นะครับ ก็เสียเวลาส่งของมาเคลมนะครับ แนะนำก็แต่ละตัวมี limit ของมันนะครับ แนะนำให้ ฟังนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เวลาเราจะปิดเครื่องเล่นแล้วก็เอาแค่สอง volume นี้ลง แล้วเราก็ปิดได้เลย นะครับ สวิตช์ไฟ แล้วก็ถอดปลั๊ก ถอดปลั๊ก ปลั๊กตัวนี้ก็ถอดได้นะครับ นี่อันนี้ถอดให้ดูเลย อ๋อ เดี๋ยวลืมเอาให้ดูข้างหลังนะครับ เพราะว่า เวลาเราเปิดเครื่องเล่นครับ เวลาเราเปิดไฟนะครับ ไฟด้านหลังก็จะมีนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าพัดลม พัดลมก็จะติดตอน เวลาเปิดเครื่องเล่นนะครับ นี่นะครับ เวลาเปิดไฟ เปิดไฟก็ จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม ปิดไฟ ปิดเครื่องเล่น ปลั๊ก ก็แนะนำอีกนิดนึงนะครับ ปลั๊กนะครับ ปลั๊กจะเป็นสามขานะครับ จะเป็นปลั๊กสายดินนะครับ จะเป็นปลั๊กที่มีสายดินนะครับ ถ้าปลั๊ก ที่ใช้ไม่มีสายดินควรหาดินลงนะครับ สายกาวนะครับ ไม่งั้นเวลาปรับปีจะมีอาการ ไฟดูดนะครับ ถ้าหา ไม่ค่อยได้ หาลำบากก็แนะนำให้ใส่รองเท้านะครับ ใส่รองเท้าช่วยได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ก็จะถอดเก็บแพ็คให้นะครับ แต่ถ้ามีสายดิน ก็ไม่ดูดนะครับ สายดินลงกาว แต่ว่าปลั๊กส่วนมากที่เขาทำตาม หมู่บ้านนะครับ จะไม่ค่อยมีสายกาวนะครับ ก็แนะนำให้ใส่รองเท้าเปิดนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นบ้านพื้นไม้ไม่มีปัญหานะครับ โอเคครับผม ก็มาแนะนำวิธีการใช้งานเพียงเท่านี้ครับผม หากมีข้อสงสัยนะครับก็ตามลิงเอ่อหากมีข้อสงสัยนะครับ ก็ตามแถบด้านล่างนะครับ เบอร์โทรนะครับ หรือเอ่อ Facebook ไลน์ นะครับ อยู่แถบด้านบนนะครับ ถ้ายังไม่ชัดก็อยู่ท้ายคลิปนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับ ชุดเครื่องเสียงรถฟังในบ้านนะครับ ซับ สิบสอง นิ้ว สองร้อยยี่ กลาง หกจุดห้า แหลมจานสี่นะครับ ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ